ไม่อยากจะให้ใช้คำว่าเซ้ง
อืม
อ่าอ่า
เจ๊ง
อ่าอ่า
ไปไม่รอดนู่นนี่นั่นบรรทัดทองเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีทางดับสูญ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเอ๊ะบรรทัดทองเนี่ย มันเกิดมาจากอะไร
บรรทัดทองเกิดจากอะไรบรรทัดทองเนี่ยจริงๆสมัยเมื่อก่อนนะครับเราเรียกว่าตลาดกลางไข่
ครับ
สมัยเมื่อก่อนเป็นเชียงกงเนาะ
เมื่อก่อนมีแต่พวกขายเครื่องกีฬา
เป็นขายอลูมิเนียมขายเสื้อกีฬานู่นนี่นั่นเป็น
เชียงกง อ่า
เชียงกงแบบเชียงกงขายอะไหล่มือสองอะ
แบบนั้นเลย สิ่งที่สองที่เกิดขึ้นบนถนนบรรทัดทองก็คือสเตเดียมวัน
อืม
การพัฒนาของสำนักงานทรัพย์สินจุฬา
ครับ
นะครับแล้วก็ทางทีมผู้บริหารของสเตเดียมวันเนี่ยดึงเอาแบรนด์เก่าๆที่ว่าเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนสะพานเหลืองจะมี
อืม
IDEO
ครับ
แล้วก็คนแถวนั้นก็เรียกเอาเวรโดนเวรห้องคืน
อ่า
แล้วก็มาปุ๊บเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
มาอยู่ตรงนี้
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของถนนบรรทัดทอง
เราจุดเริ่มต้นของการคิดว่าทำไมต้องเป็นถนนบรรทัดทองอ่ะ มันเกิดจากมุมคิดยังไงถึงมองภาพตรงนี้เห็นนะ
ผมร้านเป็ดย่างบรรทัดทองซอย
ครับ
14จากซอย14ตอนแรกก็เป็นเสียงกงเป็นขายอะไรนะ
ใช่ตรงนั้นเลยอ่ะ
ผมว่าคุยกับจุฬาเขาไม่ต่อสัญญาฮะเพราะว่าแผนพัฒนาเขาจะเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม ครับ
อืม
ถนนท่องเที่ยวถนนให้เดินกินเดินช็อปเดินอะไรฮะเขาก็เลยไม่ต่อผมก็เชิญ ชวนเพื่อนๆผมอะมาเปิด
ได้
ร้านอาหาร
ก็คือเหมาทั้งซอย14ฮะ
อ่า
แล้วก็เอาเพื่อนๆมาลงทีละร้านร้านร้านชวนมาตอนนี้ก็ซอยตอนนี้ก็เป็น
ตอนนี้เป็นโอ้โห
ซอยที่คนเดินเยอะมากที่สุดครับ
เยอะที่สุดอ่า
เยอะที่สุดเยอะที่สุดบนถนน
ผมเพราะ
เป็นมุมสวยเลย
บรรทัดทอง
ครับผมก็เริ่มมาจากตรงนั้นผมก็ทำเจ้าแรก
นะฮะ
ครับผม
คือตอนนี้พูดกันมากเลยว่าบรรทัดทองมันมีช่วงขาลง
โอ
จ้ริงไหม
ก็ พอเราปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้บรรทัดทองเป็นขาลงจริงๆ
อ่า
เป็นขาลงจริงๆนะครับเป็นในสภาวะหลายๆอย่างแม้กระทั่งเศรษฐกิจก็ตามนักท่องเที่ยวก็ตามเป็นตามอย่างที่เขาเล่าว่าครับพี่กิต
ครับ อืม คำว่าขาลงในที่นี้เนี่ยถ้าความหมายผมนะ คือคนที่มากินอาหารเนี่ยลดลงจริงไหม
ถูกต้องครับลดจริง
สัดส่วนลดลงไปประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ผมว่าน่าประมาณสักเกือบครึ่งนะครับ
เกือบครึ่งเลยอะ
เกือบครึ่ง
ปัญหาที่มันเกิดจาก บรรทัดทองเนี่ยมันเกิดจากอะไรเพราะเราดูในโซเชียลเนี่ย มันจะบ่นกันหลายเรื่องนะ อร่อยหรือเปล่าของแพงหรือเปล่าค่าเช่าขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตรงปกไหม
แล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ ในช่วงที่ลงมาเนี่ย
ผมมองว่านะคือ หลายสิ่งหลายอย่างร้านหลายร้านใช้ influ เยอะเกินไป
อ๋อ เพราะมันก็ดีไม่ใช่เหรอ
ถ้าเกิดว่า ร้านที่ไม่มีคุณภาพ
อ่า
ร้านที่คุณภาพไม่ถึงไม่ตรงปก ราคาแพง
อืม
รอนานแล้วก็ยิง influ อยู่ตลอดอย่างเดียว มันกลายเป็นสร้างภาพ
มันเป็นการหลอกผู้บริโภคนะ
ลบของบรรทัดทอง
อืม
ทำให้คนมองว่าบรรทัดทองเนี่ยเอ้ยมันยิง influ อย่างเดียว
ครับ
มันไม่ตรงปกเนี่ยว่า
อืม
ราคาก็แพงอร่อยก็ไม่อร่อย
อืม
มันเกิดการที่มันมองซ้ำไปเรื่อยๆ
ใช่เพราะว่า เราเห็น influ แหมไปโฆษณาร้านนู้นร้านนี้นะแต่พอคนเข้าไปทานจริงแล้วเอ๊ะมันไม่ได้ตามที่คุยนี่หว่าอะไรเงี้ย
ครับมันทำให้เกิดกระแสลบ
อืม
แล้วก็มีการที่ว่าเพจใหญ่ๆหลายๆเพจ เอาบรรทัดทองไปละเลง
อืม
อืม
เอาไปพาดหัวที่แบบ ดูไม่ดี
บรรทัดทองเนี่ย300กว่าร้านร้านที่อร่อยของทั่วประเทศมาอยู่บรรทัดทองหมดเลยนะฮะ
อยู่ที่นี่หมดประกองไว้นี่หมด
ครับแล้วเป็นเจ้าของตัวเองด้วยที่เปิดสาขามาไม่ได้แบบแฟรนไชส์นะมาซื้อเป็นเจ้าของเองเลย
อ๋อ อืมฮึ
ไม่ว่าแอนคั่วไก่ที่มิชลินสว่างก้ามปู
อืม
ข้าวซอยฟ้าห้ามรสตีเด็ดนี่เจ้าของเองหมดเลยนะครับ
ใช่ เอ๊ะแล้วทำไม
JOA ซีฟู้ด
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วทำไมที่พูดมาเนี่ยคือนี่คือแบรนด์เนมมาทั้งนั้นเลยนะ
แบรนด์เนมมาหมดเลยครับทั่วประเทศ
แล้ว แล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่ มันชะลอตัวลง
มันมีบางร้านบางทีบรรทัดทองเราเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่
อ่า
ที่ว่าจบปริญญาตรีมาก็ทำงานสักปีสองปีเขาก็ เอาเพื่อนๆมาหุ้นกันเปิดร้านแล้วเด็กพวกนี้เขาจะเก่งเรื่องเว็บโซเชียลแล้วก็ใช้ influ
เรื่องการตลาด
อืม
พอใช้ influ ค่าเช่ามาบวกค่า influ บวกค่าลงเว็บโปรโมทอาหารก็เลยแพง
อาหารแพง
ครับแล้วบางทีมาเนี่ยมันไม่ว้าว
ครับ
แบบว่ามากินเหมือนที่ influ เขาบอกว้าวแต่ว่าจริงๆมาไม่ว้าวแต่ร้านเก่าแก่ร้านแบรนด์เนมดังๆนี้เขาก็มาอยู่ก็ ถ้าบรรทัดทองไม่อร่อยประเทศไทยไม่มีที่ไหนอร่อย
อืม
<laughs>